รีวิวเวฟ 125S นะครับคาบูนะครับ รถ ปี 51 นะครับ เอกสารชุดโอนครบภาษี 63 นี้รถไล่น็อตเลสนะครับ รถมีกล่องส้มนะครับ สเต็ป 59 นะครับ คาบูเอ็นโป โช้คไม่แข็งนะครับ ลงเร็วขึ้นช้านะครับ โช้คนะ ไมค์ขึ้นครบนะครับ ไฟเลี้ยวติดนะ แต่ดังนะครับ ไฟต่อตรงนะครับ เป็นไฟ LED นะครับ แจ่มๆเลยนะ คันนี้เป็นสตาร์ทมือนะครับ แต่ต้องไปเช็คเองนะ กดสตาร์ทนะ ไดหมุนปกตินะครับ ก็ตีไปว่าไม่น่าจะมีเฟืองสตาร์ทแล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครรับสภาพได้ก็ ไล่เก็บน็อตมาพอสมควรนะครับ ราคาก็ตามสภาพนะ คันเร่งเบาๆนะครับ ไม่ฝืดนะ ประกับทรง RM นะครับ ปั๊มบน 110 นะครับ การเบรก CRG นะ ดูเดินเบาก่อนแล้วกันนะครับ เดินเบาได้ปกตินะ ระบบไฟติดครบนะครับ เครื่องเงียบนะครับ รอๆนะครับ ใครสนใจสอบถามได้นะครับ มันจะมีชุดสีแตกหน่อยนะ เนี่ยไฟหน้า ชุดสีแท้นะครับ จะมีชุดสีตรงนี้แตกนิดนึงนะครับ ถ้าใครรับสภาพได้นะครับ บังลมนะ สวยๆนะครับ ไปเก็บอีกนิดก็สวยแล้วนะ คันนี้เปิดราคาไว้ที่ 24,900 นะครับ ต่อรองได้นะครับ ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ สนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ